สวัสดีครับ ตอนนี้มาดูตัดต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตัด หน้า บ้านหน้ามอ หลังจากตัดเสร็จกวาดเลยเป็นพ่วงคว้า บ้าง ต้องทำอย่างจะเป็นแบบนี้ แตกบ่อยครับหน้าฝนก็จะประมาณนี้ครับเห็นไหม เรารีบตัดเลย อันนี้ตัดไปแล้ว ปล่อยเขาก่อน นี่ผมตัดแต่งมาเรื่อยๆครับ อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะรกอ่ะ ตัดยาก แตกเร็ว เราตัดแต่งบ่อยๆครับไม้ดัดไม้พวกนี้ ใบมันจะขายคันเขาหน่อย แต่ผู้หญิงตัดแล้วก็จะใส่ถุงมือแล้วครับ ตัดขอบให้ก่อนแล้วก็ตัดข้างใน ตัวนี้เลยครับ ตัดมาเลย ก็ใส่ปุ๋ยที่หลัง รอเย็นๆครับ ถึงนักเข้ามาจริงอ่ะ มาย่ำ นักเล่ร่อนครับ เป็นแบบนี้ครับ เรียบร้อยแล้วเก็บกวาดที่เที่ยวหนึ่งใช้ได้เลย เห็นไหมครับ บุกเลยไม่ได้จังเลย แถมนี่หน่อย ครับนี่ หน้าฝนได้ยิงโหแตกทำไมตัดแล้วไม่สวยครับตรงนี้ไม้พวกนี้ ประมาณนี้ หญ้าตัดไปแล้วครับเดี๋ยวต้องเริ่มใหม่ครับเนี่ย งั้นไม่ ดูแลไม่งาม เราแต่งสวนไม้ดอกไม้ประดับ มันจะประมาณนี้ เราใส่ปุ๋ยข้างๆเลยครับ หยอดแบบสองข้างเลย ตัวที่ง่ายยังไม่ตัดไม่ตัดหรอก จะเดินไวไปจะไม่เสียรบกวนท่านไหนครับผมหน้า ติดข้างถนน ขอบไปตัดกัน เลี้ยงขอบไปหน่อย การมันแบะออกมาครับ มาแต่งบนเลยไม่ได้เพราะว่า อยู่ระหว่างแบบนี้ แต่งลำบาก เขาปลูกกันยังไงแล้วก็ แต่งไปอย่างนั้น ดูแลไปเรื่อยๆ ตัดแต่งสวนไม้ดอกไม้ประดับครับ รอแล้วครับสวัสดีครับ